สวัสดีนะครับแฟนนิยายวายของช่องนิยายวายฟังฟินฟินทุกท่านครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้ามารับฟังนิยายวายที่ทุกท่านกำลังรอคอยกันอยู่นะครับ นิยายวายแนวแฟนตาซีที่ปริยวิทย์หยิบยกมาอ่านให้ได้ฟังกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า เล่ห์รักร้ายเจ้าแห่งตำนานทั้งสี่นะครับ สำหรับวันนี้ปริยวิทย์ขอนำเสนอเป็นบทที่เก้านะครับ บทนี้มีชื่อว่า เพื่อปกป้องสิ่งที่เพิ่งได้มา จากพวกชอบชุบมือเปิบพาร์ทสองครับ ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกบทนี้นะครับฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขในการรับฟังนิยายเสียงเรื่องนี้บทนี้นะครับโปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับ ในค่ำคืนที่อากาศหนาวเย็นกว่าปกติ ฤดูหนาวแรกกำลังจะมาเยือนทกซูลีแล้ว อากาศกำลังดีสำหรับใครหลายคน แต่สำหรับเหลียนเฮ่อซุน ถือว่า เป็นบรรยากาศที่เลวร้ายสุดๆ การขับเคลื่อนพลังวิญญาณเพื่อสร้างเกาะกำบังหมู่บ้านทกซูลีทั้งหมู่บ้าน ถือเป็นความรับผิดชอบอันหนักหน่วง ที่ไม่มีใคร รับหน้าที่นี้แทนได้ มีเพียงเหล้าแรงๆกับถ่านกล้าจากเตาไฟเท่านั้น ที่พอจะช่วยบรรเทาอาการเหน็บหนาวเข้าไปถึงกระดูกของเขาได้ สายลมโชยเอื่อย พัดมาตอกย้ำร่างกายให้สั่นสะท้านเข้าไปถึงข้างใน แม้จะเจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วทั้งร่าง จวนเจียนจะขาดใจ ก็ไม่อาจบอกใครให้รับรู้ได้เลย ยิ่งดึกยิ่งหนาวเย็นจับขั้วหัวใจ เหลียนเฮ่อยกหลังมือขึ้นปาดน้ำสีแดงสด ที่ไหลออกมาจากจมูกโด่งสวย ใบหน้านิ่ง เหลือบมองเลือดสีสดที่หลังมือ อยู่ได้แค่ครู่เดียว ก็ต้องรีบยกมันขึ้นปาดหยดเลือดที่กำลังไหลออกมาไม่หยุดอีกอยู่อย่างนั้น พักนี้เขาใช้พลังเวทไปเยอะมาก เพื่อต่อสู้กับพวกที่อยู่ข้างนอกนั่น ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าเป็นพวกไหน ระหว่างสิงเงินกับมังกรเพลิง กลุ่มควันสีดำขมุกขมัว ลอยเข้าออกวนเวียนอยู่รอบตัวเรือนไม้ มันวิ่งผ่านหน้าผ่านหลังอีก ทั้งตัดผ่านไปทั่วร่างของคนที่นั่งดื่มเหล้าแรง อยู่บนโต๊ะขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ตรงกลางห้อง ภูตผีปีศาจร้ายเหล่านั้น ทำร้ายเขาทุกคืน ด้วยการวิ่งชนแล้วก็หัวเราะเยาะ ทนได้ยังไงกัน เอ๊ะ แผลนั่น ไปเจอกับพวกมังกรเพลิงมาอย่างนั้นเหรอ ท่ามกลางความเงียบงัน เฟรินตัดสินใจ เปล่งเสียงออกไปอย่างไม่ลังเล เป็นครั้งแรกสำหรับการมาอยู่ที่นี่ แล้วเขายอมพูดกับใครสักคน เหลียนเฮ่อไม่อยากเชื่อว่าอีกฝ่ายจะรู้ได้ว่าเขาไปเจอกับคนพวกไหนมา ทั้งที่ตัวเขาเองที่เป็นคนประมือกับศัตรูแท้ๆ ก็ยังไม่สามารถฟันธงแน่ชัดเลยว่าเป็นพวกไหน ร่างสูงลุกขึ้นยืนก่อนจะพุ่งตัวไปยังคนไข้ที่รู้มากจนน่าแปลกใจ เพิ่งจะหายดีแท้ๆ กลับรู้ดี แล้วยังกล้าอวดรู้อีกด้วย บอกมาเดี๋ยวนี้ ว่าแกรู้ได้ยังไง ว่าฉันไปเจอกับใครมา ลำคอเล็กของเฟลินถูกบีบอัดด้วยฝ่ามือหนา ที่เปี่ยมไปด้วยพละกำลังมหาศาล จนตัวของเขาลอยขึ้นเหนือพื้น พอได้ยินอยู่บ่อยครั้งว่าเหลียนเฮ่อซุน คือท่านผู้นำคนใหม่ ผู้โหดเหี้ยมอำมหิต เขากลับไม่ค่อยเชื่อ เป็นเพราะท่านหมอโด พร่ำพูดอยู่เสมอว่าอีกฝ่ายนั้นใจดี ถึงแม้ว่าจะหน้านิ่ง แต่ในวันนี้ได้มาเจอกับตัว แล้วเริ่มเชื่อมั่นในคำพูดที่ว่าโหดเหี้ยมอำมหิตนั้น แล้วสนิทใจ เฮ่อถึงกับสะดุ้ง เพราะไม่คิดว่าคนตรงหน้าจะกล้าต่อกรกับคนอย่างเขา เขาถูกร่างบางออกแรงผลักสุดแรง ก่อนจะใช้พลังวิญญาณที่มีเหลืออยู่เพียงน้อยนิด ซัดเข้าใส่ตัวเขาอย่างไม่ทันตั้งตัว ถึงได้พลาดท่าถูกสะเก็ดเวทมนต์เฉียดมาที่แก้มข้างขวาจนเลือดซิบ กล้าดีนักนะ อย่านะฮะ ฉันขอร้อง อย่าทำเขาเลย ทันใดนั้นเองที่โดจินตรงเข้ามาขวางโดยใช้ตัวของเขาเอง มาบังวิถีของพลังวิญญาณจากเฮ่อแทนด้วยความไวแสง ถอยไป โดจิน ขอร้องนะนะ อย่าลงมือกับเขาเลย คิดว่าเห็นแก่ฉันเถอะนะฮะ นายก็รู้ว่าต่อให้เป็นนาย ฉันก็ไม่เห็นใจ ถอยไป ไม่อะ <laughs> ฉันไม่ถอย ขอร้องนะฮะ อย่าคิดว่าฉันจะไม่กล้าทำร้ายคนที่ฉันเคยปกป้องนะโดจิน <laughs> ยังไงฉันก็จะไม่ถอย ฉันจะนับหนึ่ง สอง อยากได้มังกรเพลิงจากฉันไม่ใช่เหรอ ปล่อยเขาซะ แล้วฉันจะยกให้ เหลียนเฮ่อซุนหยุดชะงักทันทีที่ได้ยินคำว่า มังกรเพลิง ในชีวิตนี้ มีไม่กี่สิ่งที่คนอย่างเขาปรารถนา และมันก็เรียกรอยยิ้มมุมปากสุดหล่อของเขา ออกมาจากใบหน้าคมคายทันทีอย่างได้ใจ อย่างนี้ค่อยคุยกันง่ายหน่อย เอายังไงดีล่ะ ให้ฉันฆ่านายเลยดีไหม แล้วชิงเอามังกรเพลิงมาเป็นของฉัน ไม่ได้นะฮะ มันต้องมีวิธีที่จะเอามังกรเพลิงออกไป โดยที่ไม่ฆ่าเขาสิ เหลวไหลนะดู มันมีวิธีแบบนั้นด้วยที่ไหน มันต้องมีสิ ต้องมี ฮะ ต้องมีแปลว่าไม่มี จะยากอะไร ก็แค่ฆ่าเขาซะ แล้วก็เอามังกรเพลิงมาให้ฉัน ก็เขาอนุญาตแล้วไง เหลียน เฮ่อซุน ฉันจะหาวิธีมาให้ได้ งั้นไปหาวิธีมา ภายในสามวัน ถ้ายังหาไม่ได้ ฉันจะฆ่าเขาซะ แล้วอย่ามาร้องไห้ให้ฉันเห็นน้ำตา เพราะต่อให้ร้องให้ตาย ฉันก็จะไม่มีวันเห็นใจ ตกลงตามนี้ ออกไปซะ เฮ่อซุนใช้ลมปราณผลักร่างของพวกเขา ออกไปจากเรือน แล้วใช้พลังวิญญาณ ปิดประตูใส่หน้าพวกเขาดังปัง จากนั้น ความเงียบงันก็พลันบังเกิดขึ้นมาอีกครั้ง โดจินยังงุ่นง่านปาดน้ำตาที่ไหลอาบสองแก้ม แต่สำหรับเฟลินแล้ว รู้สึกเหมือนได้รับความปราณีจากมัจจุราช ให้โอกาสยื้อชีวิตของเขาไว้ได้ อีกถึงสามวัน ความจริงแล้วว่าด้วยเรื่องวิธีดูดซับพลังวิญญาณของสัตว์เวท จากจอมเวท ผู้ควบคุมหรือเจ้าของพลังวิญญาณนั้น เฟรินเองก็พอ จะรู้ว่า มีอยู่อีกวิธีหนึ่งอยู่ เพียงแต่ ขอให้วิธีนี้เป็นวิธีสุดท้าย ที่จะเลือกใช้ก็แล้วกัน เพราะนั่นก็คือ วิธีการที่เขาจะต้อง ยินยอม ทั้งตัวและหัวใจ ให้กับ เจ้าของผู้ที่จะมา ครอบครองสัตว์เวทคนใหม่นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการยินยอมพร้อมใจ ของตัวเขา และก็สัตว์เวทด้วย ว่าจะยินยอมและยอมรับอีกฝ่าย ทั้งตัวและหัวใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้น จึงขอข้ามวิธีนี้ไปแบบยาวๆเลย ตำราที่ผู้อาวุโสในหมู่บ้านหามาให้ อ่านดูทั้งหมดแล้ว ก็ไม่เห็นจะมีวิธีไหนเลย นอกจากวิธีปลิดชีพเจ้าของสัตว์เวทแล้ว ก็ไม่มีวิธีไหนอีกแล้วล่ะ นั่นนะสิ เออ เฟริน หาเจอไหม เฟรินส่ายหน้าไปมาแผ่วเบา ก่อนจะตั้งต้นอ่านตำราซ้ำอีกรอบอย่างเงียบเชียบ อย่างมากก็แค่ตาย คนอย่างเขาไม่มีอะไร ที่จะต้องเสียดายอีกแล้ว หลังจากที่ถูกขับไล่ออกมาจากหมู่บ้าน และถูกพวกเดียวกันทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ เจ็บปวดแสนสาหัส ก็ไม่มีวันไหนที่เขาอยากจะมีชีวิตอยู่ สิ่งที่ห่วงตอนนี้มีอยู่เพียงเรื่องเดียว คือมังกรเพลิง สัตว์เวทที่สืบทอดติดกายาของเขามาตั้งแต่เกิด ถ้าต้องยกให้ใครสักคนก่อนตาย อย่างน้อยก็ต้องมั่นใจว่ามันจะต้อง ไม่ร่วมก่อกรรมทำชั่วกับเจ้าของคนใหม่ ซึ่ง เลียนเฮอซุนคือคนที่เป็นไอ้คนสารเลวที่เขาไม่อยากจะมอบให้มากที่สุด เหลืออีกแค่วันเดียวก็จะครบกำหนดแล้ว จะทำยังไงดีล่ะฟาน จะทำยังไงได้ล่ะ เฮ่อมันเป็นคนเกลียดคนที่ไม่รักษาคำพูดที่สุด นายรับปากเขาไปแล้วนี่ ก็รับปากเพราะจำยอมเหอะ ยังไงฉัน ก็จะปกป้องเฟลินให้ได้ ไม่ต้องห่วงนะ เฟรินยิ้มอ่อนให้กับคุณหมอร่างบางทันที ฝ่ามือเล็กและนุ่มนิ่ม สัมผัสมาที่หลังมือของเขาแผ่วเบา บ่งบอกให้รู้ถึงความจริงใจของอีกฝ่ายอย่างชัดเจน เป็นแค่คนธรรมดาที่ไม่มีสัตว์เวทในการควบคุม หรือไม่มีแม้กระทั่งพลังวิญญาณ หรือพลังเวทแท้ๆ แต่กลับมาเสนอตัว ปกป้องจอมเวทที่มีสัตว์เวทในการควบคุมอย่างเขาเนี่ยนะ ช่างใจกล้าเสียจริง หรืออาจจะเป็นเพราะ เขารู้ดีว่าเหลียนเฮ่อซุน ไม่ได้คิดจะฆ่าเขาจริงๆหรือเปล่านะ โอ้ย บลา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  อย่าได้คิดเข้าข้างตัวเองอีกเลย เสียงอะไรนะฟาน ไม่รู้อะดอ ไปบอกข้ากันเถอะ ในขณะนั้นเอง ก็ปรากฏเสียงดังอึกทึก ราวกับเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าคำรามกึกก้อง ไม่ช้า ลูกไฟขนาดใหญ่ก็หล่นตุบลงมาจากฟากฟ้า ชาวบ้านต่างพากันแตกตื่น วิ่งหนีกันให้สับสนอลหม่าน พวกเขากรีดร้องออกมาอย่างไม่เคยพบเคยเจอ กับสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ใช่ แน่นอนว่าพวกเขาไม่เคยเจอมาก่อนอยู่แล้ว เพราะน้อยครั้งนักที่คนจากทิศทาง ที่เป็นดินแดนทิศใต้ จะปรากฏกายข้ามทิศมาจนถึง ทิศทางเหนือ ทิศเหนือคืออินทรีหิมะ ส่วนทิศใต้ก็คือมังกรเพลิง พวกเขาหาที่นี่เจอ เพราะว่าเราอยู่ในนี้ ชาวบ้านที่นี่เป็นผู้บริสุทธิ์ เราต้องปกป้องผู้บริสุทธิ์ เฟรินคิดว่าเขาต้องทำสิ่งที่ต้องทำ คือกางปีกของมังกรเพลิงออกเพื่อปกป้องพวกเขาเหล่านั้น นั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องทำ แต่ทว่า ทันทีที่คิดจะเปล่งพลังวิญญาณ เหลียนเฮ่อก็ทะยานตัวออกมา ผลักพวกเขาสามคนไปกองรวมกันอยู่ในหลุมหลบภัย ที่เขาสร้างขึ้น ก่อนที่อินทรีหิมะจะผงาดบินขึ้นไป อยู่เหนือท้องฟ้าของทกสุรี แล้วพ่นลมปราณ ไอเย็นยะเยือกเปลี่ยนให้เปลวเพลิงกลายเป็นน้ำแข็ง แน่นอนว่าทางฝ่ายนั้นไม่มีสัตว์เวทคือมังกรเพลิงที่อยู่ในตัวของเขา ก็นับว่าอ่อนแอลงไม่น้อย แต่ทว่า อินทรีเพียงตัวเดียว สู้กับลูกสมุนของมังกรเพลิงทั้งฝูง ชักจะเก่งกาจเกินไปแล้วนะ เฟลินกับเม้มริมฝีปากแน่น จริงอยู่ที่ว่าเขาเองต้องการปกป้องชาวทกสุรีผู้บริสุทธิ์ แต่ทว่าจะปล่อยให้ปีศาจตนนี้ฆ่าลูกสมุนมังกรเพลิงของเขาทั้งฝูงได้ยังไงกัน ในขณะที่ความคิดกำลังวิ่งพล่าน ดวงตาของเฟรินก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด ร่างกายของเขาก่อเกิดพลังวิญญาณสายหนึ่ง สั่งสมเอาพลังเวทเอาไว้ในฝ่ามือ แล้วกุมเอาไว้อย่างเงียบเชียบ โดยไม่มีผู้ใดร่วงรู้ได้เด็ดขาด เปล่งพลังเวทอย่างนั้นเหรอ หรือว่ามังกรเพลิงตัวนี้จะเป็นจ่าฝูงจบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่เก้าของนิยายวายที่ปริยวิทย์ตั้งใจนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังได้รับฟังนะครับ ฝากคุณผู้ฟังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย ปริยวิทย์รอรับกำลังใจดีๆจากคุณผู้ฟังอยู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามรับฟังตอนหน้าในวันถัดไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ